หลังจากที่พี่ไก่วรายุฑนะคะ ไปออกรายการของพี่วูดดี้นะคะ พูดคุยถึงเรื่องของความรักทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันเนาะก็เคยบอกว่าเคยแต่งงานกับดาราท่านหนึ่งนะคะ ที่ดังมากนะคะ พี่ชายก็ดังมากนะคะ มาคู่กัน ก็ไม่ต้องหาแล้วนะคะ ไม่ต้องสงสัยคุณไก่เปิดเผยแล้วนะคะ พี่ไก่เปิดเผยแล้ว โดยได้ขออนุญาต เจ้าของแล้วก็คือคุณตั้นพิเชษฐ์ไชยนะคะ คือน้องของพี่ติ๊กเจดนะคะ ก็มีหลักฐานมีข้อมูลชัดเจนนะคะ ว่าเคยแต่งงานกันนะคะ ก็พี่ไก่ลงแคปชั่นนะคะในสตอในไอTikTok นะคะบอกว่าภาพที่ได้มีการเผยแพร่ออกไปเป็นการเต็มใจของเราทั้งสองคน และมีการบอกกล่าวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เปิดใจเข้าใจและยอมรับในความรู้สึกดีๆ ที่ไก่และน้องมีให้กันมาอย่างยาวนานครับ ความรักมีหลายรูปแบบ และมีหลายบทบาท บนความสุขนั้นเองนั้นครับ นี่นะคือภาพนี้นะคะ ก็คือแบบเป็น นี่ภาพให้ดูเนาะ ก็ ถือว่า จะพูดยังไงดีอะถ้าในปัจจุบันก็ปกติเนาะแต่ถ้าย้อนกลับไปในยุคสมัยหนึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าแบบ LGBT หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือความรักหรือยิ่งเป็นคนวงการบันเทิงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่แบบซ่อนเร้นถูกปกปิด แต่ในยุคปัจจุบันนะเราเชื่อว่าความรักมันมีหลายรูปแบบจริง ๆ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอไม่มีใครตัดสินใครว่าเฮ้ยทำไมเป็นหรอเฮ้ยทำไมอะไรยังไงเรารู้สึกว่ายินดีด้วยกับการแบบ ได้แบบได้เปิดได้แบบ ได้มีความสุขบนพื้นฐานที่มันควรจะเป็นและมันเป็นเรื่องปกติ ก็ขอแสดงความยินดีและพี่ไก่เขาก็มีความสุขกับ แฟนใหม่ไปแล้ว แฟนใหม่ผู้หนุ่มน้องหนุ่มเด็กเกาหลีเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ข่าวที่แบบหลายคนค้นหาใคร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 จนแบบโอเค แต่ว่า ตัวเจ้าตัวเองเขาก็ไม่ได้แบบว่า opening แบบใช่นะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเขาก็คือได้รับอนุญาตคือให้อนุญาตแล้วว่าพูดถึงได้นู่นนี่นั่นเนาะค่ะก็ถือว่า โอเคค่ะ ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ